อีเลียม
อะไรวะ
งูเห่าเพลิงมันอยู่ข้างหลังมึงอะ
มาเว้ยเฮ้ย
เออโอ๊ย
เนี่ยทางนี้แหละ
ทำไมมันเดินเร็วจังวะ
มึงก็มาให้ไวสิวะ
ก็ตาไม่ดีนี่วะ
มึงช้าเงี้ยมันจะไม่ทันกูจะโอ๊ย
โอ้ย เอาอะไร
โอ๊ยโอ๊ย
เป็นอะไร
กูเหยียบเหี้ยอะไรเนี่ยแม่งโคตรเจ็บเลย
อะไรวะ
โอ๊ย
อะไรหมอ
หายแล้ว นี่มันข้อกระสุนป่าพันน้ำสั้น ถ้าใครเหยียบเข้าไปแล้วก็ พิษมันจะเข้าสู่ขา วิ่งขึ้นสู่ร่างกาย แล้วพิษมันจะกระจายตามเส้นเลือดขึ้นสมองทำให้เสียชีวิต
บรรลัยแล้ว
ยังไงอะกูยังไม่อยากตายอะ
ตัดขา เอามีดมา
เออตัดขา มีดเอาไป
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน โอ๊ย มึงไม่หาวิธีอื่นก่อนไว้ โอ๊ย
วิธีอื่น วิธีอื่น เออ เดี๋ยวคิดแป๊บนึง
โอ๊ย
โอ้โหท่าทางจะคิดอีกนานอะตัดขาเลย
โอ๊ยสัตว์เอ้ยมึงก็ตัดอย่างเดียวเลยไอ้หมอมันคิดอยู่ โอ๊ย
อ๋อ คิดออกแล้ว นี่
อะไรวะ
ฉันมีนี่ไผ่น้ำตาล เอามาบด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 ให้ละเอียด แล้วก็กลืนลงไป มันสามารถหยุดพิษได้
เอ้ารอเหี้ยอะไรมึงก็บอกสิ
เออ
โอ๊ย กูปวดมากแล้ว
นอกจากงูยังมีเหี้ยอีกเหรอ
ก็งูแหละ มันเอาเพื่อนมันมาด้วย
กี่ตัว
สาม
สามตัวเลยเหรอวะ
30
โอ้ยไอ้หมอไอ้สัตว์ มึงจะตามถึงเช้าเลยหรือไง มึงเห็นไหมเนี่ยพิษจากขาลามขึ้นปากแล้ว เฮ้ยกูว่าไม่ทันแล้วแหละ ตัดขาออกเลย
เฮ้ย โอ๊ย เดี๋ยว โอ๊ยมึง ไอ้หมอเร่งมือหน่อย
เออ รู้แล้วนะ
โอ๊ย กูปวดมากอ่ะ
โอ๊ย มันเหนียวไป มันเหนียว มันบดยาก
มา กูช่วย
เฮ้ย โอ๊ย ทำไมวันนี้มันเหนียวผิดปกติวะเฮ้ย ชิบหายหยิบผิด
มึงหยิบเหี้ยอะไรกูเคี้ยว
จะหยิบไผ่น้ำตาลยาแก้พิษเสือกไปหยิบไผ่แดงยามีพิษใครกินเข้าไป เส้นเลือดในประสาทจะแตก แล้วหมดความรู้สึก
โอ้ไอสัตว์หนักกว่าขากูอีก
ชิบหายแล้วอีเลียม เอาไงดีวะ
กรรมฐานภูเขาไฟ ปลอดภัยแล้วไอ้ฟักทองเชี่ย
ผงอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยเลียม
กรรมฐานภูเขาไฟพวกงูมันกลัว
มึงเอามาจากบ้านว่างั้น
อือหือน้าหมอให้มา
แล้วทำไมมึงถึงไม่รีบใช้วะปล่อยให้กูวิ่งหนีงูเนี่ยฮะ
กูลืม
เฮ้ย เลอะไปหมดเลยเนี่ย
หน้าแดงไปหมดแล้ว เส้นเลือดกำลังจะแตกกำลังจะหมดความรู้สึก
ไอ้สอน ไอ้สอนมึงเจ็บไหม
กูเจ็บตั้งแต่เปียแรกแล้วแต่ทำไมกูหนาวจังเลยวะ
นั่นไง พิษกำลังเข้ากระแสเลือด แล้วมันจะหนาวหนาวขึ้นกว่าเดิมทำให้ธาตุไฟกำลังจะแตก
ถ้ามึงหนาวงั้นกูจะกอดมึงไว้มึงจะได้ไออุ่น
ไอ้โต ว่ามึงต้องตัดขาออกละโอ๊ยทำไมกูหนาวจังวะ
กูจะกอดมึงเองไอ้สอน
ไอ้โตว่าตัดปากออกโอ๊ยหนาวชิบหายเลยนี่กูอยู่阿拉斯ก้าหรือเปล่าวะเนี่ย
ไอ้หมอ
ว่าไง
มึงทำเหี้ยอะไรสักอย่างสิวะคิดสิ โอ๊ยกูไม่ไหวแล้ว
โอ้ย คิดออกแล้ว
ทำยังไง
นี่ไงก็เอาไผ่น้ำตาลนี่แหละนี่ไม่ต้องบดเคี้ยวไปเลย
โอ้ไอ้สัตว์ทำไมไม่ให้เคี้ยวตั้งแต่แรกไปตำอยู่ได้
ก็นั่นน่ะดิ
เดี๋ยวเขา กูหนาวมาก ไม่
ค่อยๆกินค่อยๆเคี้ยว โอ้ยเหมือนให้อาหารเป็ด ค่อยๆขย้อนขย้อนเข้าไป
เกือบไม่รอดนะกูเนี่ยเพราะมึงคนเดียวเลยไอ้เหี้ยหมอ
โอ้โห
นี่ไอ้หมอมึงเป็นหมอจริงหรือเปล่าวะ
อ้าว ปนามเข้าไปทำดีไม่เคยได้ดี
ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย แล้วฟักทองหายไปไหนวะ
น้องเศร้า ลืนทางไม่เท่าไรแต่ถ้าลืนในใจพี่บ่าวหาทางออกไปได้นี่
ทำไมเจอแต่นี่อีกแล้ววะ
ไอ้ไร่น้องเศร้า แรงไปเรื่อย เดี๋ยวก่อนน้องเศร้า อย่าเพิ่งรีบเห็นเดินเหนื่อยๆกินน้ำพี่บ่าวก่อนไหม
น้ำอะไร
น้ำชา ชาชัก
เอาจริงเหรอเนี่ย
ชาชักพี่บ่าวนี่ ชิมเข้าไปนี่ อร่อย ดูฝีมือพี่บ่าวนะ ขามหัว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 น้องเศร้าขามหัว ว้าเม็ดแล้วน้องเศร้าเม็ดแล้ว
โอ้ยเสียเวลาจริงๆ
น้องเต้าอาปักชาชักมาแล้วน้องเต้าอาปักรอยดังหูรอยดังหู
อีเลียม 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 มึงเป็นอะไรของมึง
ฝัน
ฝันว่าอะไรวะ
กูฝันเห็นผู้ชาย กูไม่เข้าใจ
เออ
ทำไมผู้ชายในฝันของกูมันจะต้องเป็นอีกคนคนนี้ตลอดเลยวะ
หน้าสิวหน้าขวานนี้ มึงยังฝันถึงผู้ชายกับอีเลียม จริงๆเลย อะไร ว้ายเฮ้ยอีเลียมอะไรอ่ะ อีเลียม
เฮ้ย ลุง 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 ฮะ
ดีนะว่ามือกูไว
โอ้โห
นี่มันใช่เวลาที่มึงจะมาเล่นไหมเนี่ย
ลุงลุงนะนะ เปลี่ยนใจมาช่วยฉันแล้วเหรอจ๊ะ
ก็เออสิวะ เฮ้ย ไอเอ็น
มึงไปที่สามตัวแล้วออกมาข้างนอก
แย่แล้วท่าทางฝนกำลังจะตก
ใช่เลย อีกไม่นาน ฝนต้องตกที่เขาพระการ
ฮะถ้าฝนแรกมาถึง ไอ้พวกโจร มันจะฆ่าครอบครัวเรานะอีเลียม
เวรแล้วมึง
ถ้าฝนตก มึงยิง
ได้เลยพี่
ปักตะไคร้
อะไรของมึง
ถ้าสาวพรหมจรรย์ปักตะไคร้กลับหัว ฝนมันจะหยุดตก ฉันต้องปักตะไคร้
แล้วแถวเนี้ย เอ็งจะไปเอาตะไคร้มาจากไหนอะ
กูมี มี นี่อีเลียม
ขอบใจมากจ้ะนะหมอ เชี่ย
อีเลียม อะไรของมึงเนี่ย
อีเลียม มึงโดนมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
บ้า ฉันยังไม่เคย
ไม่เคยเฮียอะไร ตกยังหาขนาดเนี้ย
เว้ย บอกว่าไม่เคยไง ถ้าเคยต้องรู้สึกแล้วนี่
คืนนั้นมึงหลับลึกหรือเปล่า
เว้ย บอกว่ายังไม่เคยโดน
โอ้ยก็ปักตะไคร้แล้วทำไมยังตกอยู่วะ
เฮ้ย เชี่ย นี่ไม่ใช่ตะไคร้ นี่มันต้นหอม
ชิบหายยิงผิด
รีบเอาตะไคร้ให้มันสิ
โอ้โหแล้วโอ้ย
กูจะยิงพวกมึงตัวไหนก่อนดีวะ เอามึงก่อนแล้วกันนะ
อย่ายิงแม่ฉันนะ
รักแม่มากกับมึงอะ
โอ้ย อีเลียม
เดี๋ยว เอามันไปเก็บ
ไป ไป เข้าไปเลยมึง
สงสัยทุยๆมันจะคลั่งแล้วหนีไปอยู่ที่อื่นแง่ๆเลยจ้ะหลวงปู่ อีเลียมมันอุตส่าห์ฝากให้ฉันช่วยดูแลทุยๆแท้ๆ
ทุยทุยเนี่ยมันไม่ได้คลั่งหนีไปหรอก แต่มันเป็นควายรู้คุณคน อยากจะไปช่วยเจ้าของมันต่างหากล่ะ
มันจะไปช่วยอีเลียมเหรอจ๊ะ แล้วทุยๆมันจะไปถูกทางเหรอจ๊ะหลวงปู่
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอา นี่ขนาดเรายังไม่เจอโจร ยังเจออุปสรรคขนาดนี้ แล้วถ้าเราเจอโจรขึ้นมาล่ะ จะรับมือกันไหวเหรอ
อีเลียม มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
มันใช่เวลาแดนไหมอีเลียม
กูไม่ใช่อีเหลี่ยมกูคือเจ้าแม่ อีนี่มันลบหลู่กูมันมาเหยียบที่กู พวกมึงก็ด้วย
ใจเย็นก่อนเจ้าแม่
ลูกศรลูกศรรีบหนีไปเร็ว
เอาดวงนี้กู
มึงจะหนีไปไหนกูไม่ให้มึงไปมึงต้องตาย ยายยายอย่าทำอะไรพวกฉันเลยนะจ๊ะ กูไม่สนกูจะทำ
ฉันไม่ได้ตั้งใจจะลบหลู่ยายเลยฉันขอโทษนะจ๊ะ
กูบอกว่ากูไม่สนกูโกรธ
นี่กูดูเฮียอะไรอยู่เนี่ย
ใจเย็นก่อนยาย
นี่ฉันเลียม
เอ้างั้นตั้งสติเลยอีเลียม
นี่กูยาย
นี่ตกลงเป็นใครกันแน่เนี่ยไอ้สัส
มึงด่ากูอีสัตว์เลยไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยลุงฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจแต่ขอโทษ
เออกูเข้าใจว่าไม่ใช่มึง
เข้าใจพ่อมึงสิ
เอ้ามาอีกแล้ว
อ้าวพ่อมึงสิ นี่มึงถือดีก็ไม่ด่าพ่อเขาอะ
มึงกล้าด่าพ่อกูเหรอ
เอ้าแล้วมึงรู้จักพ่อเขาแล้วไม่ด่าพ่อเขามึงเป็นใคร
กูคือเจ้าแม่วานอน
กูต้องกลัวมึงไหมกูถามหน่อยฮะฮะนี่กูจะบอกให้นะผีอย่างมึงไอ้ผีตัวเล็กๆถ้ามึงรู้จักเขาแล้วมึงจะขนลุก
กูไม่สน
นี่เขาคือพี่สอนขอนพิฆาต
โอ้โห โดนตีศอก
ต่อให้มึงถีบหน้าก็ไม่เป็นไร
โอ้ยหยุดมึงเลิกอาการได้แล้วไอ้เหี้ย
มันทำอะไรกัน อะไร ยายอย่าทำเขาจ้ะเอ๊ะมึงจะทำยาย ยายหยุดก่อนอย่าทำเขายายไปกันมึงเดี๋ยวนี้ยายยายอย่าจ้ะอย่าอย่าโอ๊ยทำซ้อน
นี่ พวกมึงจะยืนดูเฉยๆแล้วไม่คิดช่วยมันไงอีฟักทองจะยืนไม่กับเธออย่างเดียวไม่คิดช่วยหรือไง
ให้ฉันทำอะไรอะจ๊ะ
อะไรก็ได้แล้ว
ฉันมีพระอยู่พอดีเลย
เข้าเร็วๆสิ อีเลียม
กว่าจะลงได้
ท่าทางผีจะออกแล้วใช่ไหมอะ
ทำไมกูเหนื่อยจังวะ
อีเลียม เมื่อกี้ของจริงใช่ไหม
เกิดอะไรขึ้นเหรอจ๊ะ
คำเนี้ยกูน่าพูดว่าเกิดอะไรขึ้นกับกูเนี่ย
แม่น้ำช่วงเนี้ยร่องน้ำมันไม่เสมอกันหรอกนะ บางจุดมันก็ลึกบางจุดมันก็ตื้น ถ้าพวกเราข้ามไปได้อะก็จะถึงจุดที่ไอ้พวกโจรอะมันใช้พักม้า เพื่อที่จะไปเขาพระการ
เอาเราจะช้าทำไมเราก็ไปดิ
เดี๋ยวก่อน จุดอันตรายจุดที่3อยู่ที่แม่น้ำมันมีจระเข้ดึกดำบรรพ์อาศัยอยู่
เรื่องเนี้ยข้าก็เคยได้ยินมาเหมือนกันน่ะ แต่ก็ไม่มีใครเห็นมันนานแล้วนะ ป่านเนี้ยกูว่ามันตายกันหมดแล้วล่ะ
ไปเร็ว
ไปน้ำระวังนะจ๊ะ